เคยสงสัยไหมครับ ทำไมซื้อทองมาแพง แต่ตอนไปขายคืน ราคาหายไปเป็นหมื่น วันนี้ผมจะมาไขความลับของทอง 18K 24K และ 96.5% ว่ามันต่างกันยังไง และที่สำคัญ ซื้อแบบไหน ขายต่อแล้วเจ็บตัวน้อยที่สุด 3 นาทีนี้รู้เรื่อง ก่อนอื่นต้องเข้าใจสองคำนี้ก่อน กะรัตหรือ K และเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอย่างนี้ใช้วัดความบริสุทธิ์ของทองครับ เริ่มที่พี่ใหญ่สุด ทอง 24K หรือ 99.99%นี่คือทองคำบริสุทธิ์เกือบ 100%ครับ สีจะเหลืองส้มเข้มจัด แต่มันนิ่มมาก บุบง่าย เป็นรอยง่ายสุดๆ เขาเลยไม่นิยมเอามาทำสร้อยคอใส่ในชีวิตประจำวัน แต่จะทำเป็นทองคำแท่งเพื่อการลงทุนโดยเฉพาะครับ ต่อมา ทองที่คนไทยคุ้นที่สุด ทอง 96.5%หรือที่เรียกว่าทองเยาวราช ถ้าเทียบเป็น K ก็คือประมาณ 23.16K ครับ นี่คือมาตรฐานทองรูปพรรณในไทย มีทองแท้ 96.5%อีก 3.5%คือโลหะอื่นที่ผสมให้มันแข็งขึ้น แข็งพอที่จะทำเป็นสร้อย เป็นแหวนได้ แต่ก็ยังถือว่านิ่มอยู่เมื่อเทียบกับทอง K ต่ำๆครับ สุดท้าย ทอง 18K 18K คืออะไร คือมีทองแท้ 18 ส่วนจาก 24 ส่วน หรือ 75%เท่านั้น อีก 25%เป็นโลหะอื่น นี่แหละครับ คือจุดเด่น เพราะส่วนผสม 25%นี้ทำให้มันแข็งมาก ทนทานสุดๆ และยังเปลี่ยนสีทองได้ด้วย เป็น pink gold white gold ทอง 18K เลยเหมาะกับการทำจิวเวลรี่ที่ต้องฝังเพชร ฝังพลอย เพราะมันยึดเกาะได้ดี เพชรไม่หลุดง่าย เอาล่ะ มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย ราคาขายต่อแบบไหนเจ็บสุด อันดับหนึ่งที่เจ็บหนักสุด คือทอง 18K ครับ ทำไม เพราะตอนคุณซื้อคุณจ่ายค่าดีไซน์ ค่าแบรนด์ และค่าการตลาดไปแล้วเกินครึ่ง ตอนคุณเอาไปขายคืนที่ร้านทองทั่วไป เขาไม่สนดีไซน์ครับ เขาจะตีเป็นเศษทอง คิดราคาตามน้ำหนักทอง 75%ที่เหลืออยู่ สรุปคือ ขาดทุนยับ 70-80%เป็นเรื่องปกติ อันดับ 2 ทอง 96.5%รูปพรรณสร้อย แหวน ตอนซื้อคุณจ่ายค่ากำเหน็จ หรือค่าแรงช่าง ซึ่งหลายพันบาท แต่ตอนขายคืน ร้านทองจะไม่คืนค่ากำเหน็จให้คุณ แถมยังหักค่าสึกหรออีก 3-5%เจ็บรองลงมา แต่ก็ยังถือว่าซื้อง่ายขายคล่องที่สุดในไทย และสุดท้ายที่เจ็บน้อยที่สุด คือทองคำแท่งทั้ง 24K และ 96.5%ครับ เพราะนี่คือการลงทุน คุณซื้อขายตามราคาทองในตลาดโลก สิ่งที่คุณเสียไปตอนขายคืน มีแค่ส่วนต่างราคาหรือ spread ที่ร้านบวกนิดหน่อย และค่าบล็อก หรือหลักร้อยเท่านั้น ขาดทุนน้อยที่สุด สภาพคล่องสูงสุด สรุปสั้นๆ อยากลงทุน ซื้อทองคำแท่ง อยากใส่โชว์ และขายต่อง่ายในไทย ซื้อ 96.5%รูปพรรณยอมขาดทุนค่ากำเหน็จ อยากได้จิวเวลรี่สวย ทน ฝังเพชร ซื้อ 18K แต่ลืมเรื่องขายต่อไปได้เลย เคลียร์นะครับ ใครมีทองแบบไหนกันอยู่ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ